คือชีวิตโรงงานทำให้เราก้าวพัฒนาเรื่อยๆ และที่สำคัญคือ why เลยค่ะ why ในชีวิตหนูก็คือหนึ่งเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้ครอบครัวสบายใจ อยากให้ครอบครัวมีความสุข อยากมีเงินให้พ่อแม่เหมือนคนอื่นๆเขาเนาะก็คือเรามี why จนโดทาร่าได้ตอบโจทย์ในบางอย่างเนาะก็คือชีวิตอยู่กับโดทาร่าเนี่ย ชีวิตอยู่กับโดทาร่าเนี่ยก็คือ ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงนะ ชีวิตอยู่กับโดทาร่าเนี่ยก็คือทำให้ชีวิตดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านสุขภาพเนาะหนูก็มีปัญหาสุขภาพหลายอย่าง ตั้งแต่เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกแหละค่ะหลักๆที่ทำให้หนูเปิดใจ เปิดใจจากที่เราเดินไม่ได้เรามาเดินได้ เนี่ยก็คืออย่างน้อยทำให้หนูมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทีเนี้ยขอ ขออนุญาตแชร์เกี่ยวกับสูตรการใช้เนาะหมอนรองกระดูกทับเส้นเพื่อที่จะแบ่งปันหลายๆท่านด้วย ก็เนี่ยค่ะ คือจากการที่เรามีสุขมีปัญหาสุขภาพแล้วเรามีเราไม่ได้ใช้ออยเนี่ยออยตอบโจทย์เราในชีวิตเราให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นเนาะอย่างสองเราความสวยความงามค่ะ เกิดมาไม่สวยนะคะ แต่ก็อยากสวย เกิดมาไม่ดูดี แต่เราก็อยากดูดี แต่เราอยากดูดีแบบไหน คือเราไม่อยากศัลยกรรมค่ะ เราอยากดูดีแบบธรรมชาติ อยากดูดีอยากสวยแบบตัวที่เป็นตัวเองนะคะ คืออะไรก็ได้ที่มันธรรมชาติแล้วก็คือแบบว่าสมมติว่าอันนี้ก็คือเชิงขำนิดนึงนะคะ ถ้าบางคนเราไปศัลยกรรมเนาะเราจะมานั่งกินปลาร้าเหมือนปกติชีวิตเรามันกินไม่ได้ของหมักดองอาจจะเป็นของแสลงใช่ไหมคะแต่เราอยากสวยแบบธรรมชาติ คือเรากินได้ทุกอย่าง แล้วความสวยที่โดทาร่าเนี่ยผลิตภัณฑ์โดทาร่าตอบโจทย์ชีวิตเราทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้าเช้าจดเย็นเหมือนที่หลาย ๆ ท่านเคยพูดค่ะ ใช้แล้วมันมีความสุขเนาะได้สุขภาพดีได้ความสวย ได้ความมั่นคง ความมั่นคงนี่ก็คือที่ว่า คือเราทำมาหลายที่ทำชีวิตทุกอย่างทำงานทุกอย่าง เราก็ยังไม่เคยมีเงินเก็บทำชีวิตโรงงานมาสะสมเกือบยี่สิบปีแล้วก็มีแต่หนี้เราไม่เคยมีเงินสะสมเป็นหลักหมื่นหลักแสนเหมือนคนอื่นเขา ไม่เคยเห็นเงินล้าน ไม่เคยจับเงินแสน <laughs> สูงสุดก็คือเงินหลักหมื่นค่ะ แล้วเคยได้เงินเดือนสูงสุดก็แค่หลักหมื่นกว่านี่คือมันมันก็ภูมิใจในตัวบุคคลหนึ่งที่เป็นมนุษย์เงินเดือนสาวโรงงานเนาะแต่ทีเนี้ยเราก็ทำยังไงมันอยากจับเงินหมื่นเงินแสนกับคนอื่นเขาบ้าง ก็มีคนเปิดโอกาสให้เรานี่แหละค่ะ ให้ได้มาเปิด mindset เปิดกะโหลกกะลาเราให้แบบเลิกคิดอะไรที่แคบๆไปนะ เลิกอยู่ใน comfort zone มาอยู่ที่ นิวแลนด์กับเขาบ้าง มาเปิดความโลกกว้างๆบ้าง จากที่ไม่รู้จักอะไรสักอย่างก็รู้บ้าง คือหนูเป็นคนที่ไม่เก่งนะคะ เป็นคนที่พูดพูดตรงๆคือปึก แต่หนูไม่เคยปิดกั้นตัวเอง สิ่งที่หนูได้คือหนูพร้อมที่จะเรียนเสมอ อะไรที่หนูไม่รู้หนูขออยากรู้ ถ้าทุกคนยื่นโอกาสให้หนูขอเรียนรู้ แต่อยู่ที่ว่าศักยภาพหนูหรือสมองหนูจะรับได้แค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่หนูจะเปิดรับ แล้วก็คือมันจะนำไปสู่ที่ว่ามันอยู่โทล่าเราได้จับเงินหมื่นแล้วจริงๆนะ จากที่เคยทำงานตลอดชีวิต เคยเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ประมาณหมื่นห้า แต่มาอยู่โดทาร่าหนูได้เงินเดือนที่สองหมื่น up เดือนละสด จับเงินเดือนถามว่าสองหมื่น up เนี่ยถามว่ามันเยอะไหมบางท่านอาจจะมองมาเยอะแต่สำหรับหนูมันคือคุณค่า ที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดแล้วอยู่โดทาร่า เจ็ดแปดเดือนเนี่ยเราได้สองหมื่น up เนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาละรับเงินเดือนเดือนละสามครั้งจากโดทาร่าเนี่ยคือมีความสุขค่ะกระเป๋าเราสุขภาพดีขึ้น เราเริ่มมี รายรับรายรับรายจ่ายเริ่มใกล้จะสมดุลกัน แล้วก็แบบคือเราหมุนเงินได้ละเริ่มเริ่มจากเคลียร์หนี้เคลียร์สินไปได้บ้างแล้วเราเริ่มมีแบบอ่ะโอเคนะเราหมุนเงินได้ละเราไม่จำเป็นต้องว่า คือ ชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ แต่ก่อนคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แต่พอมาอยู่ทาร่าเนี่ย ความสุข อันนี้คือความสุขเกี่ยวกับพวกทางความมั่นคงอะไรต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ คือเราเห็นความสวยจากฝ้าที่สะสมมานานแล้วก็ดีขึ้น ความมั่นคงด้านการเงิน กระเป๋าเราสุขภาพดีขึ้น ที่สำคัญนะคะ อันนี้คือหนูหนูไม่รู้ว่าครอบครัวอื่นเป็นเหมือนหนูไหมคือ ทำอะไรก็ช่าง ผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างที่เราทำเรารู้สึกว่ามันดี เราอยากให้คนในครอบครัวได้กินได้ใช้ ได้เปิดรับสิ่งดีๆที่เรามอบให้ เราไม่ซื้อหรอกค่ะ คนในครอบครัวเราให้กินฟรี แต่ปรากฏว่าคือ โอ้โหปฏิเสธทุกอย่าง คืออะไรก็ช่างที่ลูกให้เนี่ย ที่คนในครอบครัวให้เนี่ย พ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ย ไม่เอาสักอย่าง ให้ก็รับไปงั้นแหละค่ะ ตามตามตามมารยาทแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราไปเห็นผ่านมาปีกว่าแล้วของทุกอย่างยังคงที่เหมือนเดิม หมดอายุไปเนี่ยคือสูญเปล่าแล้วมันเป็นอะไรที่ทำร้ายหัวใจเราเหลือเกิน แต่พอมาอยู่โดทาร่านะคะ คือทุกคนในครอบครัวยอมรับ และใช้ใช้จนเกิดผลลัพธ์ แล้วอยู่ๆเขาพร้อมที่จะส่งต่อสิ่งดีๆจากที่เขาได้รับจากโดทาร่านะคะ จากที่เรายื่นให้อ่ะ คือมันเป็นอะไรที่คล้ายๆกับว่าโดทาร่านะคะ ออยของโดทาร่าทำให้ครอบครัวหนูมาพูดคุยกันมากขึ้น มาปรึกษากันมากขึ้น แล้วก็มีรอยยิ้มให้กัน ไม่เหมือนแต่ก่อนคือแต่ก่อนคือ <laughs> อะไรก็ช่าง ฉันไม่เอา ฉันไม่กิน มันไม่ดีหรอก อะไรอย่างเงี้ย แต่มาอยู่โดทาร่าน่ะ คนในครอบครัวของหมอนี่คือมี สิ่งที่เขาได้รับแล้วเขารู้สึกดีแล้วเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนแล้วเขาพร้อมส่งต่อโดยที่หนูไม่ไม่เคยพาเขามาเข้าระบบไม่เคยขอว่าแม่ต้องมาเรียนรู้นะแม่ต้องมาทำตรงนี้นะน้องสาวต้องมาเข้าระบบนะคือทุกคนใช้เขาใช้จากที่เขาได้ใช้ในส่วนที่หนูทำให้จัดจัดแจงให้เขาใช้แล้วก็ใช้ตามที่ระเบียบแต่เขาใช้แบบมีวินัยแล้วเขาบังเอิญว่าเขาใช้มีวินัยเขาเกิดผล เขาเกิดผลเสร็จเขาก็เลยกลายเป็นอยากส่งต่อโดยที่ มันออโต้นะคะมันเกิดจากจิตสำนึกหรือเขาเรียกไงนะคะจากความรู้สึกจริงๆจากจากใจของเขาที่อยากแบ่งปันนะคะประมาณนั้นเลย